สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของภาพรวมประจำปี 2568 ของชาวราศีเมษ ภาพรวมเนี่ยเราจะดูที่ดาวใหญ่ๆเป็นหลักไปก่อนนะคะ ส่วนดาวเล็กๆเนี่ยเราไปดูในรายเดือนกันว่า ดาวเล็กๆเขาจะเคลื่อนไหวไปตำแหน่งอะไร แล้วจะมีผลอย่างไรกันบ้าง ทีนี้ถ้าภาพใหญ่เราขอดูที่ดาวใหญ่ที่กำลังจะย้ายเนี่ยปี 2018 กัน ทีนี้คลิปนี้ก็เลยถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปโตด้วยนะคะ คือว่าในปี 2017 เนี่ยที่ผ่านมาถ้าใครพบกับความที่ว่าไม่สมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ขอให้ทิ้งไว้ที่ปีนี้ให้หมดเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะเป็นยังไงทิ้งไปให้ได้ แล้วพอปี 2518 เนี่ยขอให้เริ่มต้นใหม่ วางเป้าหมายใหม่ แล้วก็ทำไปตามทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อน ให้ใช้ความพยายาม ความเรียวสาหะ ขยันอดทนให้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ แต่ทีนี้จะบอกก่อนว่าเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยจะสำเร็จเนี่ยจะช้าจะเร็วเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก มันก็อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะแล้วพอในปี 2518 เนี่ยก็ขออวยพรให้ทุกคนน่ะจงมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน การเงิน ความรักและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต ก็อย่าลืมเรื่องของการทำบุญกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี การดูแลบุพการี สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยพลิกจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในปี 2018 เนี่ยชาวราศีเมษเป็นไงบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพระราหูก่อน เห็นไหมคะ ดาวพระราหูของคุณเนี่ยวันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่5 พฤษภาคม ดาวราพะของคุณยังอยู่ตำแหน่งวินาศ ในมุมบวกคือคุณจะมีโชคลาภเกิดจากความเสียหาย โชคลาภไม่คาดคิด โชคลาภลับๆไม่เปิดเผย ถ้าเป็นในมุมลบเนี่ยก็หมายถึงไม่มีลาภก็ได้นะคะ หรือบางทีคนเราอาจจะคิดจากดูคิดนี่อยากได้รับผลอะไรก็ตาม บางทีเราคิดไปแล้วเนี่ยมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ดูแต่คนนะ และพอวันที่ 5 พฤษภาคม ดาวพระราหูคุณย้ายมาอยู่ที่เรือนราพะ ย้ายมาเป็นเกษตร ได้ตำแหน่งเกษตร แล้วก็เป็นปกิณกะโชคในทางโหราศาสตร์ ราพะอยู่ในเรือนราพะเนี่ยจะอยู่จนถึงเวลา1ปีครึ่ง ใน1ปีครึ่งนี่เป็นเรื่องอะไร เขาบอกว่าคุณจะมีโชคลาภหรือความสำเร็จเกิดขึ้น จะบางคนเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าโชคลาภแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างเงี้ยนะก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของบางคนอาจจะเรียกได้จากการเสี่ยงโชคก็จริง บางคนอาจจะได้เรื่องของจากการ จากอะไรล่ะ หน้าที่การงานก็ได้ หรือได้จาก ได้ลูกค้าก็ได้ ได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือ ได้เป็นเรื่องของชื่อเสียงก็ได้นะคะ เพราะว่ารับผลของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ต้องบอกก่อน แต่ทีนี้คือมีเกณฑ์ได้ แต่บางคนน่ะอาจจะเป็นเกณฑ์ลักษณะทุกขลาภก็ได้ไหมคะ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็อยู่ตรงนี้เป็นระยะ1ปีครึ่ง หรืออย่างหนึ่ง ถ้าเรามองในเรื่องของการค้าขาย ใครที่ทำ ค้าขายออนไลน์ หรือ คน ที่ทำงานกลางคืน พวกเปิดร้านอาหารกลางคืน ผับ บาร์ บ่อน โทษนะคะ คือหรือเขาเรียกว่า ที่เกี่ยวกับงานกลางคืนเนี่ย คุณก็จะมีโชคลาภเกิดขึ้น ก็อีกแหละ โชคลาภคุณก็จะเป็นเรื่องอะไร เห็นไหม บางคนอาจจะมี เป็นลูกค้า สมมติ คุณอาจจะทำค้าขาย อาหารกลางคืน คุณก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะก็ได้ ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้ นั่นถึงบอกว่าแต่ละคนน่ะ ลาภผลเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไร แต่อย่างคนที่ทำที่สื่อค้าใช้ สื่อออนไลน์เอง หรือค้าขายผ่านสื่อออนไลน์อย่างเงี้ย คุณก็อาจจะมีออเดอร์เยอะ มียอดขายเยอะของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันนะคะ จะได้มากได้น้อยก็เหมือนกันอีก มันก็อยู่ที่ว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวพระราหูอ่ะ คุณได้ตำแหน่งอะไรอีกในทางโหราศาสตร์นะคะ ก็คือตรงนี้อยู่ตรงเป็นตรงนี้เป็นระยะ1ปีครึ่ง ทีนี้เราก็ไปดูที่ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีของคุณเห็นไหมคะ ยังอยู่ในเรือนการเงินของคุณ ก็ตั้งแต่วันที่1ถึง 13 พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือน การเงินของคุณ ก็บอกงี้ ดาวพฤหัสบดีเองเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ในเรือนกรุมพะ แล้วก็เป็นดาวเจริญวินาศด้วยอยู่ในกลุ่มพระเหมือนกัน เรามองอย่างนี้ว่าบางคนน่ะจะมีความสุขในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะมีการเงินเพิ่มขึ้นก็ได้ เพิ่มขึ้นในรูปแบบไหนของแต่ละคนกัน บางคนอาจจะเพิ่มขึ้นในกรณีว่าคุณเงินไปลงทุนซื้อหุ้นอะไรเนี่ย หุ้นตัวนั้นดีขึ้นอย่างเงี้ย มันก็มีเงินเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือบางคนสภาพการเงินคล่องตัว หรือบางคนจะได้เงินจากการนำเข้าส่งออก บางคนเองก็จะได้จากความรู้ความสามารถเฉพาะทางของคุณเอง หรือบางคนเนี่ย จะรับการช่วยเหลือจากคุณพ่อเอง หรือ เจ้านายของคุณก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะในลักษณะเหมือน เรียกค่าคอม ค่าในหน้าต่างๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้พฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย มาอยู่ในกลุ่มกลุ่มพระเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนนะ บางคนเนี่ยถ้าใครเนี่ยติดขัดเรื่องเงินทองเนี่ยคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวคุณเองก็ได้ หรือได้เงินไอมารับๆไม่เปิดเผยก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ถ้าคุณแบบหมุนเงินไม่ทันน่ะบางคนอาจจะมีเก็บอยู่แล้วเนี่ย จะนำออกมาใช้โดยที่ไม่ไปบอกคนอื่นก็ได้เหมือนกันเอานำออกมาหมุนใช้ให้เพื่อให้มีก็ว่าสภาพการเงินคล่องตัวขึ้น หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกต้องการคิดเรื่องการเงินว่าจะบริหารจัดการเงินยังไงดี จะเก็บยังไงก็ได้นะคะ คือจะไม่บอกคนอื่นนั่งคิดเกี่ยวเรื่องเงินอยู่คนเดียว ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยก็ได้ เรามองอย่างนี้ว่า อาจจะมีคนมายืมเงินคุณ ในกรณีที่คนมายืมเงินคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณเอง คนใกล้ตัวเนี่ยมันก็มองได้หลายหลายรูปแบบนะญาติพี่น้องก็ได้ เพื่อนบ้านก็ได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้ ทีนี้ คุณก็ถ้าพูดจริงๆนะในการใครมายืมเงินคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะมองว่านะ ให้เขาได้ให้เขาเถอะ 1,000 2,000 โดยแบบคุณไม่เสียดายเนี่ย จะได้มีปัญหาในการไปทวงเงินกัน แล้วก็อาจจะมีคนมาชวนคุณลงทุนอะไรเนี่ย คุณก็ต้องดูกันให้ดีว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม เช็คกันให้เรียบร้อยสมมติว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้น คือเป็นญาติพี่น้องเราเองเนี่ยไปชวนลงทุน บางครั้งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ เราอาจต้องลงทุนกับเขา ทีนี้ในกรณีลงทุนไปแล้วเนี่ย เวลาลงทุนเนี่ยพูดง่ายเลยว่า คุณควรทำอะไรที่ให้เป็นสัญญาให้ชัดเจนว่า ลงทุนเท่าไหร่จะแบ่งยังไงยังไงแบ่งสรรปันส่วนไงทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อย แล้วก็แจกกันคนละชุด เวลางั้นน่ะมีผลกำไรเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังได้นะคะ อันนี้คือต้องดูแต่คนนะ ว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง ทีนี้พอวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เนี่ย ดาวพฤหัสบดีคุณเนี่ยย้ายตำแหน่งไปอยู่ในเรือน สหชาคุณ เราก็มาดูว่าดาวพฤหัสบดีย้ายไปอยู่ตำแหน่งสหชะ ก็ดาวพฤหัสบดีคุณจะอยู่ตำแหน่งเนี้ย1 ปี ใน1 ปีเนี้ย ดาวพฤหัสบดีคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ กับวินาศมาอยู่เรือนสาชะ เราเปลี่ยนจาก สายชะแล้ว ทีนี้ ว่าสุภะอยู่สายชะเขาบอกว่า คุณจะมีก็ได้คุณพ่อคุณหรือเจ้านายคุณน่ะอาจจะชักชวนคุณไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นก็ได้ อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะ ก็คือไปกับผู้ใหญ่นั่นแหละ คุณจะได้รู้จักแล้วก็การรู้จักครั้งนี้บางทีอ่ะมันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณเอง เวลาคุณทำอะไรเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพื่อนพ่อคุณเองเนี่ยช่วยเหลือก็ได้นะคะ คือต้องดูแต่ละคนนะ หรือบางคนน่ะจะมีความสุขจากการออกงานสังคม การพบปะสังสรรค์ต่างๆ รวมถึง ผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ รวมถึงการใช้สื่อออนไลน์ก็ได้ มันรวมทั้งหมด หรือต้องมีการเดินทางกับผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ย อันเนี้ยก็คือ ก็จะมีการเดินทางเกิดขึ้นภายใน1ปีนี้ บางคนเนี่ย ก็มีการเดินทางไกล และการเดินทางไกลของคุณเองเนี่ยจะนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ตัวคุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ เกี่ยวเรื่องการเดินทางไปศึกษาหรือไปทำงานในที่ต่างๆก็ได้ ก็ต้องดูว่าเราไปเกี่ยวข้องตรงนี้หรือเปล่า บางคนเนี่ย พอไปออกงานสังคมไปพบปะไปงานสังสรรค์คุณจะได้รู้จักเพื่อน เพื่อนใหม่ แต่กรณีเพื่อนใหม่เนี่ยน้าเขาติดไว้นิดนึงว่าเช็คประวัติกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่านี่มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ คุณก็ต้องดูตาม ชีวิตจริงของแต่ละคนเหมือนกัน คุณก็ต้องสังเกตกันให้ดีๆว่า คนมาในรูปแบบไหนของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ดาวสีเองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศอยู่ในสายชาร์ตเนี่ย มองมุมบวกก่อน คนใกล้ตัวคุณเองเนี่ย เขาอาจจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่อง การติดต่อสื่อสาร การเดินทางก็ได้ หรือการ ไปประสานงานในที่ต่างๆ ให้กับตัวคุณก็ได้ เพราะว่าสายช้ามันก็เหมือนเรื่องหมายถึงเรื่องเพื่อนฝูง สังคมรอบตัวคุณเอง การติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยการเดินทาง การ connection ต่างๆ การสังสรรค์ การพบปะต่างๆเนี่ย บางทีคุณอาจจะได้คน ใกล้ตัวเป็นคนช่วยเหลือในเรื่องพวกนี้ ทีนี้ถ้ามองให้เห็นตัวอย่างอย่างเช่น สมมตินะ คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรขึ้นมา สักอย่างหนึ่ง คุณอาจจะให้ญาติพี่น้องคุณอะเป็นแอดมินให้ก็ได้ นี่คือเขาก็ช่วยคุณใช่ไหมคะ แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ย วินาศเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรค รวมถึงโรคภัยก็ได้ คืออะไร อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้คือที่ให้ญาติพี่น้องมาเป็นแอดมินเนี่ย บางทีอ่ะ การเป็นแอดมินเวลาลูกค้าเจอลูกค้าตอบปัญหาอะไรบางทีถ้าเขาเป็นคนที่แบบ ใจร้อน ปากไว แล้วอาจจะตอบปัญหาที่แบบ ทำให้ลูกค้าไม่พอใจเกิดขึ้นก็ได้ เนี่ยคือมันเป็นปัญหาตรงนี้ คือต้องไปปรับเปลี่ยนดูว่าหน้างานของแต่ละคนน่ะคุณเป็นเรื่องอะไร มองว่าเป็นเรื่องดาว มองเงี้ยคุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนดู เพราะว่า1ปีเนี้ยมันก็สามารถที่จะ มีการติดต่อการสื่อสารเกิดขึ้นด้วยแหละ ก็มีการที่ต้องไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไปเรื่องของเนี่ย ไปงานสังคมของเขาเอง เขาอาจจะแนะนำให้คุณรู้จักกับ ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นอะไรประมาณนี้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างทุกคนก็ต้อง ไป ปรับเปลี่ยนตามหน้างาน แต่น้าคิดว่าบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ทีนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยน้าคิดว่า พวกคุณน่ะยังสามารถแก้ไขได้ และยังสามารถมีคนมาช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ ทำให้ปัญหาตรงนั้นน่ะคลี่คลายไปทางที่ดี เพราะอะไร ดาวพฤษฎีอยู่ในเรือนพุธ ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง ยังไงจะต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้ามันมีปัญหาติดขัดเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องไปดูตามชีวิตจริงของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง และในอีกมุมหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า ดาวพฤษฎีเองเป็นดาวตัวแทนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวเรื่องความดี ความงาม เรื่องของ โชคลาภ ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมาย เราก็ต้องดูอีกว่าบริบทเราไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้ไหม ถ้าไปเกี่ยวข้องมันอาจจะเป็นข้อการไปเจอเนี่ย เราอาจจะไปเจอเพื่อนใหม่เราอะเป็นนักกฎหมายก็ได้ คือก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แต่บอกไว้นิดนึง อย่าลืมนะคะว่าดาวพฤษฎีเองเนี่ยยังพักองศาอยู่นะ จน ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะ ดาวพฤษฎียังพักองศาอยู่นะก็บอกว่าสิ่งต่างๆที่คุณ เขา มีการดำเนินการที่ช้าลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะ การเงินเอง สภาพ การเงินมันอาจจะมีการล่าช้า มีการ จ่ายล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง หรือ การเงินคุณเองอาจจะมีคนเข้าแบบ มาชวนคุณ มายืมคุณไปก็ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะคืนเงินคุณช้าก็ได้ แต่ก็คือให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวพอหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ไปเนี่ย การดำเนินการต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น จะเข้าโหมดปกติได้เหมือนกัน ก็คือว่าแต่อย่าลืมว่าเพราะว่าช่วงดาว พฤหัสบดีพักองศา มันก็อาจจะมี การดำเนินการต่างๆ มันจะมีการช้าไป คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันใครมีปัญหาเรื่องของการเงินที่มีการเรื่อง ทวงหนี้กันอะไรกันอย่างเงี้ย มันอาจจะได้การใช้หนี้ที่ช้าก็ได้นะคะ ก็คือต้องเตือนไว้นิดนึง เพราะมันจะมีการคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างตอนที่ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ยังไม่ย้ายมา ทีนี้ที่ดาวเสาร์กันบ้างนะคะ ดาวเสาร์ไหมคะ ดาวเสาร์ของคุณน่ะวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม ดาวเสาร์อ่ะ ยังอยู่ในเรือน ของราภะอยู่ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนราภะคือกัมมะอยู่ในเรือนราภะ งานคุณเองก็จะต้องเขาเรียก ยังทำให้เกิดโชคลาภอยู่ ยังมีรายได้ มีอะไรเกิดจากการงานอยู่ หรือจะได้ในรูปแบบไหนเนี่ย ก็ต้องดูแต่คนว่า เป็นเรื่องอะไร เพราะว่าราภะของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะเรื่องของโบนัสเอง หรือได้ เพิ่มเงินเดือนขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ หรือจะได้ในเรื่องของอะไรอ่ะ ปรับ ตำแหน่งหน้าที่การงานไหม อันนี้ต้องไปดูของแต่ละคนเลยนะคะ แต่พอวันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ย ดาวเสาร์ ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศ ถึง 2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่งเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ก็คือเรื่องการงานคุณอะกัมมะคุณอะไปอยู่ในเรือนวินาศมองได้ว่าใน2ปีภายใน2 ปีครึ่งเนี่ย มุมบวกนี่คือการงานคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไง ก็ต้องไปดูที่นโยบายของแต่ละบริษัทด้วยนะ แล้วก็แต่ละของธุรกิจของคุณเองด้วย บางคนเนี่ย การงานคุณจะต้องไปทำอยู่เบื้องหลังคนอื่น หรือบางคนการงานคุณความซับซ้อนมากขึ้นก็ได้ หรือบางคนน่ะการงานคุณน่ะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวเอง หรือเกี่ยวกับงานที่ทำเป็นความลับ หรือบางคนการงานเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับก็ได้ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับก็ได้ แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าไปเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง แต่ถ้ามองในมุมลบ หมายถึง วินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัย การงานคนของแต่ละคนพอในช่วง2ปีครึ่งนะมันอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเกิดขึ้น มันก็อาจจะทำให้แบบ มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นบ้าง ก็คือว่ามันก็เป็นเรื่องอะไรล่ะ ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ แต่ในกรณีที่ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยนะคิดว่าการงานคุณน่ะอาจจะ มีงานเข้ามาเยอะ บางที การงานคุณอาจจะว่า งานเข้ามาเยอะให้คุณแก้ไข คุณก็สามารถแก้ไขตรงนั้นได้ หรือการงานคุณเองอ่ะ มันอาจจะรู้สึกว่ามีความโดดเด่น อาจจะต้องเขาเรียกว่าความโดดเด่นของเราอาจจะ เงียบไปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวงานคุณแบบมันจะต้องทำอยู่เบื้องหลังใช่ไหม การทำงานอยู่เบื้องหลังคือการไม่ได้ ออกมาให้คนเห็นหน้าเห็นตาก็ได้นะ ทีนี้คือต้องไปดูว่าไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานของแต่ละคนว่ามันเป็นเรื่องอะไร แต่ดาวเสาร์จะอยู่ตรงนี้จน2ปีครึ่ง ในช่วง2ปีครึ่งเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะเกิดไม่เหมือนกันนะ บางคนจะเกิดภายในเกิดเร็วหน่อย พอดาว เสาร์ย้ายไปปุ๊บ บางคนเกิดขึ้นภายใน1ปี บางคนเกิดขึ้นภายใน2ปี หรือภายในครึ่งปีก็ได้ ก็คือต้องไปดูอีกว่า เรียกว่า ดวงดาวองศาของดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน มันก็ต้องไปประกอบกับ ดวงดาวในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนกันว่าดาวเสาร์คุณนะมีความโดดเด่นมากน้อยเพียงใด อันนี้คือต้องไปดูตรงนั้น แต่นี่คือเป็นการดูดาวจรว่าการงานคุณไปอยู่ในเรือนวินาศปุ๊บเนี่ย เหมือนกับงี้ บางที ส่วนงานของคุณน่ะ ถ้ายกตัวอย่างฟัง ปกติการงานคุณเนี่ยทำงานแล้ว เป็นงานที่แบบโดดเด่นทำรายได้ให้ เป็นรายได้ให้บริษัทเยอะแผนกนี้ทำรายได้ให้บริษัทเยอะ แต่พอดาวเสาร์ย้ายไปปุ๊บ วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ดาวเสาร์ย้ายไปเรือนวินาศปุ๊บแผนกคุณเนี่ย รายได้อาจจะเงียบไปหน่อยก็ได้ คือไม่ได้คึกคื้นเหมือนก่อนหน้าเนี้ย แต่ทีเนี้ย ไม่ต้องกังวล เพราะมันอาจเป็นแค่ช่วงที่ดวงดาวย้าย มันก็ทำให้เราเรื่อง การงานของเราอาจจะความโดดเด่นอาจจะไม่ ได้เหมือนเมื่อก่อน คุณก็อาจต้องกลับไปเขาเรียกว่าหรือกลับไปอยู่ในที่มุม มืดซะหน่อย อาจจะมีใครงานคุณอาจจะไม่โดดเด่น แค่2ปีครึ่งค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นเนี่ย งานคุณเนี่ย 2 ปีครึ่งไปเนี่ย การงานเนี่ยจะไปกุมลัคนาคุณเอง ถึงเวลางั้นน่ะ ความโดดเด่นของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้น คือในขณะเดียวกันว่าบางคนนะ ดาวเสาร์อ่ะ เป็นเรื่องของการงาน นะคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องใช้ความที่ว่า อดทน การรอคอย บางคนอาจจะมีโปรเจกต์ลับๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นช่วงที่ คุณกำลัง ทำโปรเจกต์ลับๆก็ได้นะ ตอนที่กัมมะไปอยู่ในวินาศน่ะ อาจจะทำอะไรเงียบๆอยู่ข้างหลัง ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีการแสดงตัวตน ไม่มีการให้คนอื่นรู้ว่าคุณน่ะทำงานอะไรอยู่ เดี๋ยวพอหมด2 ปีครึ่งปุ๊บ งานคุณน่ะอาจจะได้เปิดเผยออกมาว่าเป็นเรื่องอะไร ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะว่า จะ เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นเรื่องอะไรบ้างเรื่องการงานของแต่ละคนนะ แล้วทีนี้เราก็มาดูที่ดาวมฤตยูบ้าง น้ามองอย่างนี้ว่ามฤตยูเนี่ย เขาจะอยู่ตำแหน่งตรงเนี้ย ตำแหน่งการเงินของคุณ7ปีใช่ไหม 7ปีเนี้ย คือตอนนี้ก็ผ่านไปละสักปีนิดๆ ก็เหลืออีกเกือบๆ6ปีนี่เกือบๆ6ปีเนี่ย มฤตยูเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะ เพราะอะไร มฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม เทคโนโลยี แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิด แล้วก็โรคภัย ภัยธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดีเนี่ย ขึ้นอยู่การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำบุญกุศลแต่ละคนมากน้อยเพียงใด ที่บอกว่าเป็นตัวแปรเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราเปรียบมฤตยู ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเปรียบมฤตยู เป็นระเบิด เวลาระเบิด ไปลงที่ไหนอ่ะ ถ้าระเบิดทำงานไม่ได้ ตรงนั้นน่ะก็มีปัญหาใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของการเงินก็มีปัญหาอะไร แต่ถ้า ระเบิดลูกนี้ไปลงตรงที่ตำแหน่งการเงินของคุณ แล้วระเบิดทำงานได้ ก็มีคน เจ็บมาก เจ็บน้อย หรือไม่เจ็บเลยก็ได้ ตรงเรื่องการเงินของคุณเองเนี่ย มันก็จะมีคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินมากน้อยไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเป็นตัวแปรสำคัญเพราะอะไร น้ามองงี้ ถ้าใครเป็นคนสายบุญ หรือเป็นคนที่ ทำบุญกุศลมา ทำความดีมา ช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้ ต่อให้มี ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย ยังไงคุณรอดอะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือจะเกิดเงินโดยที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ แต่น้าไม่รู้ว่าไอ้เงินที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดเนี่ย มันอาจจะมาในรูปแบบไหนอะ บางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือบางคนจะได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยมฤตยูเป็นสิ่งตัวแปรได้เลยว่า เรื่องของบุญกุศลเนี่ย ที่บอกอะ เป็นสิ่งสำคัญ ยังไงอะอย่าขาดเรื่องบุญ บุญเนี่ย ทำได้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องไปทำบุญที่วัดก็ได้ ทำบุญที่บ้านก็ได้ค่ะ ก็ที่เคยบอกว่า เรายกวัดมาไว้ที่บ้านก็ได้ คือการสวดมนต์ การไหว้พระนี่คือเป็นบุญเหมือนกัน หรือถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่คุณอยู่ที่บ้าน คุณก็ดูแลท่านให้ดีๆ หาข้าวหาปลาให้ท่านทาน หรือ จัดเรื่องยูกยาให้ท่านทาน คุยกับท่านบ้างอะไรบ้าง นี่คือเป็นการทำความดีหมดเลย เป็นบุญกุศลทั้งนั้นนะคะ นั่นถึงบอกว่าบุญกุศลเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมด แต่เราจะหยิบยกอันไหนขึ้นมาทำเท่านั้นแหละ แม้กระทั่งพูดดี ทำดี คิดดี นี่คือบุญเหมือนกัน นั่นก็เลยฝากไว้นิดนึง เพราะว่าเมื่อฤตยูในเรื่องของ ตำแหน่งการเงินเองเนี่ย ทุกคนก็ต้อง ระมัดระวัง เรื่องการใช้จ่ายต่างๆ บางทีมันก็มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ก็ได้ ได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้ แต่จะได้มากได้น้อยไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ต้องฝากไว้นิดนึง ก็ภาพรวมของปี 2568 สำหรับชาวราศีเมษก็มีแค่นี้นะ แล้วไว้ไปดู รายเดือนกันอีกทีนึง ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กด แชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้ถ้ามีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ